เขาเริ่มเดินทางไกลค่ะค่ำไหนนอนนั่น จนมาถึงที่ที่หนึ่งที่เขาจะสร้างบ้านเป็นของตัวเองค่ะ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือ2เล่มนี้เลย บ้านแสนสุขของบาบ้าปาป้า แล้วก็วันหยุดสุดป่วนของบาบ้าปาป้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเล่มแรกกันก่อนนะคะ บ้านแสนสุขของบาบ้าปาป้าก็คือบาบ้าปาป้าค่ะ บ้านของพวกเขานะคะ ที่อุตส่าห์หาสร้างมาเนี่ยเขาถูกทำลายไป พวกบาบ้าปาป้าก็เลยต้องไปหาที่อยู่ใหม่ที่สวยงามและอยู่ในธรรมชาติดีสุดๆไปเลยค่ะ จะเป็นไงนะคะ เดี๋ยวจะไปติดตามในเล่มสีม่วงอันนี้ ส่วนวันหยุดสุดป่วนของบาบ้าปาป้าเริ่มเรื่องมาจากอากาศที่หนาวมากๆค่ะ บาบ้าปาป้าก็เลยต้องบินนะคะ จากที่หนาวๆไปพักร้อนค่ะ ที่เกาะแห่งหนึ่ง แล้วก็ทุกคนนะคะ ตอนแรกก็อยู่กันอย่างมีความสุข แต่อยู่ไปอยู่มานะคะ เด็กๆเริ่มทะเลาะกัน บาบ้าปาป้าจะจัดการกับปัญหานี้ยังไงไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย แนะนำตัวละครค่ะ เช้าวันหนึ่งขณะที่บาบ้ามาม่ากำลังนั่งถักไหมพรม เหล่าบาบ้าน้อยก็เล่นสนุกนะคะ ส่วนบาบ้าปาป้ากำลังกังวลว่าบ้านของเขาอาจจะคับแคบไปสักหน่อยค่ะ แล้วมันก็คับแคบไปจริงๆนั่นแหละค่ะ ฟรองซัวนะคะจึงเสนอทางออกเขารู้จักบ้านร้างหลังหนึ่งพอดี ทุกคนนะคะก็มาทำบ้านร้างให้กลายมาเป็นบ้านที่มีชีวิตชีวาอีกครั้งค่ะ แล้วก็ไปซื้อของที่ตลาดเพื่อที่จะมาตกแต่งบ้าน แต่พอกลับมาค่ะก็มีข่าวร้ายรออยู่ มีเครื่องจักรมหึมานะคะ มาทำลายบ้านค่ะ มีคนเสนอห้องพักในอาคารสมัยใหม่ให้ พอพวกเขาเข้าไปอยู่แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสะดวกสบาย จึงตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่ที่อื่นนะคะ เขาเริ่มเดินทางไกลค่ะ ค่ำไหนนอนนั่น จนมาถึงที่ที่หนึ่งที่เขาจะสร้างบ้านเป็นของตัวเองค่ะ บ้านก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ละคนก็มีห้องส่วนตัว มีห้องน้ำกลางแจ้งด้วย มีสวนด้วยนะคะ เอาไว้ปลูกองุ่นสะระแหน่ และดูนั่นสิเกิดอะไรขึ้น คราวนี้บาบ้าปาป้าไม่ยอมแล้วนะคะ ให้เครื่องจักรมาทำลายบ้านของพวกเขา พวกเขาอุ่นพลาสติกอย่างรวดเร็ว จนพลาสติกเหนียวหนืดค่ะ แล้วยิงไปยังเครื่องจักร สุดท้ายนะคะ เจ้าเครื่องจักรก็หนีไปค่ะ ครอบครัวบาบ้าปาป้าก็ฉลองชัยชนะ และก็ผล็อยหลับไปอย่างมีความสุข วันหยุดสุดป่วนของบาบ้าปาป้า อากาศหนาวจังเลยนะคะ ฝนก็ตก ครอบครัวบาบ้าปาป้ารู้สึกว่าฤดูหนาวช่างแสนยาวนานค่ะ พวกเขาก็เลยออกเดินทางไปหาที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็ถึงเกาะร้างเขตร้อนค่ะ ทุกคนนะคะได้พักผ่อนอย่างมีความสุขมากๆเลยค่ะ ถ้าหิวก็แค่ไปเก็บผลไม้แสนสวยมากิน แล้วก็เล่นสนุกเต้นรำกันจนตะวันตกดินเลยล่ะค่ะ กลางคืนก็อากาศดีนะคะ แต่ในเช้าวันหนึ่งบาบ้าลาล่าค่ะบอกว่าเจอขนเส้นหนึ่งในแก้วชาของเธอ หาว่าบาบ้าโบนะคะเป็นคนทำแล้วทุกคนค่ะก็เริ่มโกรธกัน เริ่มว่าร้ายใส่กันนะคะ ไม่คุยกันไม่เล่นด้วยกัน แล้วก็พยายามไปสร้างบ้านเป็นของตัวเองค่ะเพราะไม่อยากนอนด้วยกันแล้ว แล้วก็ทาสีบ้านของตัวเองตามสีประจำตัวดำดีสีไม่ตก สีส้มแห่งอนาคต แต่ระหว่างทาสีนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าสีเนี่ยมันหยดลงมาในบ้านของคนอื่น โกรธกันไปโกรธกันมาสาดสีใส่กันค่ะ สถานการณ์เลวร้ายลงนะคะ ตอนนี้ สีผสมกันไปหมดเหล่าบาบ้าน้อยจึงรู้ตัวว่าที่จริงแล้วพวกเขาทุกคนเหมือนกันนะคะ จะเสียเวลาทะเลาะกันไปทำไมค่ะ พวกเขาสัญญาว่าจะไม่ทำอีกแล้ว และพวกเรามีความสุขเมื่อได้อยู่ร่วมกัน มาช่วยกันสร้างกระท่อมของทุกคนกันนะคะ สุขสันต์วันหยุดนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ